รุมยำนายประกัน ฟันจริยธรรมให้ท้ายแก๊งคุกคาม ขบวนเสด็จต่อ เผยแพร่ 9 กุมภาพันธ์ 2024 15:45 น. 3 เกลอสลิมแท็กทีม ป้ายุทธยา สนธิยา รุมยำ นายประกัน ฟันจริยธรรมให้ท้ายแก๊งป่วนขบวนเสด็จ 504 ขยับกันเป็นลูกระนาดเพื่อสั่งสอนตัวการให้ท้ายแก๊งป่วนขบวนเสด็จ นั้นคือ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พ่อทูลหัวของบ่าว นางสาวทันตะวันตัวตุลานนท์ หรือตะวันทะลุวัง กับพวกต้องถูกดำเนินการขั้นเด็ดขาดเอาเผิดจริยธรรมฐานปล่อยปละละเลยให้ลูกสมุนแสดงพฤติกรรมมิบังควรต่อขบวนเสด็จ 504 เริ่มจากนายแทนคุณจิตอิสระแท็กทีมกับนายนิยมนพรัตน์หรือเคสามถุย นางกัลยาณีจูปรางหรือป้าอยุธยา กลุ่มสีดาจะไม่ทนและนายทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลในฐานะแนวร่วมเพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เพื่อสอบจริยธรรมที่มีความร้ายแรงต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายประกันของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันแกนนำกลุ่มทอ และลุวังในการกระทำอันเป็นการแสดงพฤติกรรมมิบังควรต่อขบวนเสด็จ 504 การให้สัมภาษณ์ให้ร้ายประเทศไทยและการพูดโกหก ทั้งนี้สอดคล้องกับพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลในคดีล้มล้างการปกครองเข้าข่ายซ้อกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องจนมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เชื่อมโยงให้เห็นถึงการกระทำที่ต่อเนื่องมีส่วนสนับสนุนและสัมพันธ์กันและกันของนายพิธาพรรคก้าวไกลและผู้ที่เคลื่อนไหวซึ่งนายพิธาได้แถลงงอต่อศาลอาญาในการรับเป็นนายประกันให้นางสาวทานตะวันว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลเพื่อให้ปฏิบัติตนตามเงื่อนไขของศาลและจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ตามที่กฎหมายรับรองไว้ แต่กลับกลายเป็นว่านางสาวทานตะวันหนึ่งในการกระทำอันเป็นการแสดงพฤติกรรมมิบังควรต่อขบวนเสด็จ 504 โดยการพยายามขับรถยนต์ด้วยความเร็วเพื่อไปให้ทันขบวนเสด็จจนตำรวจต้องสกัดกั้นมิให้แทรกเบียดเข้าไปในขบวนอันอาจก่อให้เกิดอันตรายได้รวมทั้งการแสดงกิริยาก้าวร้าวมีพฤติการไม่สมควรในการบีบแตรรถเสียงดังยาวนานการตำหนิมีปากเสียงและต่อว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งล้วนแต่เป็นพฤติการที่สร้างความสะเทือนใจให้คนไทยทุกหมู่เหล่า นอกจากนี้นายพิธาได้เคยอภิปรายในสภาในลักษณะยกย่องนางสาวทานตะวัน ว่ามองตาแล้วเห็นพี่พิมพ์ลูกสาวผมอยู่ในนั้นย่อมเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืององค์โดยมิชอบกับเด็กไม่เว้นแม้แต่บุตรสาวของนายพิธาเองยังทำร้ายลูกสาวได้ลงคอเพราะรอยพิมพ์ดิจิทัลจะเป็นสิ่งที่สร้างตราบาปให้กับเด็กที่ถูกอ้างอิงตลอดไป ดังนั้นการกระทำดังกล่าวข้างต้นเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายและจริยธรรมรวมทั้งพฤติการที่ชอบพูดโกหกซ้ำซากและการสัมภาษณ์ในลักษณะให้ร้ายประเทศของนายพิธาหลายเรื่องที่กระทบต่อศีลธรรมและภาพลักษณ์อันดีของสภาผู้แทนราษฎรเช่นการให้สัมภาษณ์หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อสื่อต่างประเทศการกลับมางานศพพ่อไม่ทันการติดสติกเกอร์ช่องยกเลิกม.112 การวาดภาพลอกเลียนแบบงานของโมเนะเป็นต้น รวมทั้งการนำเด็กเยาวชนขึ้นเวทีปราศัยในลักษณะมีข้อความเกลียดชังอีกด้วยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้นายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรเดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขอให้พบชน.แต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบและพิจารณาการกระทำของตะวันว่าเข้าข่ายคุกคามอาฆาตมาตร้ายตามมาตรา 112 และ 113 หรือไม่รวมถึงขอให้มีการพิจารณาและวินิจฉัยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องประสานไปยังศาลยุติธรรมว่าการกระทำดังกล่าวผิดเงื่อนไขการให้ประกันตัวด้วยหรือไม่เพื่อนำไปสู่การเพิกถอนการประกันตัว ทั้งนี้นายสนธิยาระบุว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตะวันแสดงพฤติกรรมดังกล่าวซึ่งส่วนตัวมองว่าตะวันมีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับนายพิธาเนื่องจากก่อนหน้านี้นายพิธาได้ให้การช่วยเหลือทางคดีด้วยการเป็นนายประกันให้กับตะวันรวมถึงยังเคยไปให้กำลังใจตอนแบมตะวันอดข้าวอดน้ำประท้วงอีกด้วย ดังนั้นนายพิธาต้องตอบให้ได้ว่ารู้เห็นเป็นใจกับการที่ตะวันแสดงพฤติกรรมก่อกวน ขบวนเสด็จใช่หรือไม่ ขบวนเสด็จตะวันทะลุวังก้าวไกลพิธา